สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ก็ ผมก็จะมาสอนอีกแล้วครับเกี่ยวกับการลง NOD ตัวนี้จะเป็น NOD เวอร์ชัน7นะครับ เต็มละตอนนี้ full นะครับ ตอนนี้ full ตัวนี้ของผมจะลงภาษาไทยนะครับคอมผมเป็น 64 บิต ก็จะลง 64 บิตก็ ถ้าของใครลงแล้วก็ให้ลบออกก่อนนะครับ แล้วก็restart เครื่องแล้วค่อยทำตามผมนะครับ ก็โหลด ตัวโปรแกรมมาก็ติดตั้งก็ดับเบิลคลิกธรรมดานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น crack นะครับ crack ตรงโหลดมานะครับ ส่วนอันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็กด ถัดไปเลย จำรับนะครับ ที่ออกเลย ต้องออก ตอนนี้ก็ เปิดใช้งานนะครับ การตรวจสอบแอปพลิเคชันที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เราต้องเปิดนะครับ ถ้าปิดคือมันจะไม่ ทำ มันจะไม่ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ให้มันลงจนเสร็จเลยนะครับ มันเสร็จก็จะ แล้วก็กดสิ้นสุดไปเลย หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ finish นะครับ ปึ๊บ มันก็จะเปิดโปรแกรมมาหนึ่งครั้งนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องสนใจเรากาวไปเลยนะครับ เราลองมาดูตัวเนี้ย มันก็จะหมุนเตี้ยวๆนะครับ แล้วก็ คลิกขวาใส่นะครับ แล้วก็เลือกปิดการใช้งานนะ ปิดการใช้งานนะ กดใช่ ตอนนี้เอาจนกว่าจะเริ่มระบบใหม่นะ กดตกลงนะครับ เปิดโฟลเดอร์ crack ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยคลิกขวานะครับ เลือกไปที่ Run as Administrator นะครับ แล้วก็ภาษานี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะกด ตกลงนะ กดนี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สถานที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กด finish นะครับ จากนั้น เรามาเปิดโปรแกรมของเราอีกหนึ่งครั้งดับเบิลคลิกใส่ตัวโปรแกรมนะครับ สังเกตดูว่า ในตรงเนี้ยมันจะมีบอกว่าสั่ง ซื้อใบอนุญาตนะครับ แต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ เรา กด F5 นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตั้งค่าก็ได้ การตั้งค่าแล้วก็ เข้าสู่การตั้งค่าสูงสุด หรือบางคนกด F5 เลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ตรงเนี้ยจะเปิดตรงที่แรกตรงคอมพิวเตอร์แล้วก็ การป้องกันนะครับ การป้องกัน ไวรัสเนี่ยไอ้การยกเว้นอ่ะ กดเพิ่ม เข้าที่ไดซีนะไดซีที่ Program Files นะครับ แล้วก็ ESET นะครับ ตกลง เพิ่มอีก ไปเหมือนเดิมนะครับ ไดซี Program Files แล้วก็ ESET ให้เอาตัวนี้ด้วยนะครับ ตัว crack นะครับ crack ของเรากดตกลงไป แล้วก็กดตกลง กากบาทออกไปเลย จากนั้น ถ้าของผมนะครับผมใช้ Win 8 นะครับ ผมก็จะ search ตรงด้านข้างตรงเนี้ย ถ้าของใครเป็น Win 7 ก็ ตรงเมนู Start นะครับ ตรง search นะครับ พิมพ์ว่า ms config แล้วก็เปิดตัว ms config ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ของ Win 7 ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ boot ตรงเนี้ย แล้วก็ติ๊กตรงที่ Safe Boot ไอ้นี้ก็คือเราจะเข้าไป save ตรง Safe Mode นะครับ แล้วก็กด โอเคนะครับ แล้วก็ restart นะครับ
หลังจากที่เราเข้ามาใน Safe Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็เข้าตรงที่ Program Files ไอ้ตรง ESET นะครับ แล้วก็ อะไรมันอ่านว่า Ulit หรือเปล่า Ulit นี่นะครับ แล้วก็จะเอาอันไหนก็ได้ระหว่าง2ตัวนี้ แต่ผมชอบตัวล่างนะครับ แล้วก็คลิกขวาใส่นะครับ คลิกขวาใส่ตรงเนี้ย แล้วก็เลือกเป็น Run as Administrator นะครับ จากนั้นก็กด Activate นะครับ ก็จะบอกให้รอสักครู่ก็ โอเค มันจะเข้าเป็น normal mode
หลังจากที่เรา เข้าไปใน Safe Mode ที่ทำไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็เปิดโปรแกรมมาเลย เปิดโปรแกรม NOD ขึ้นมาสังเกตดูว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปแล้ว มันยังไม่ได้อัปเดต ดังนั้นกดอัปเดตนะครับ ดูว่ามันจะอัปเดตได้ไหมนะครับ มันก็อัปเดตได้นะครับ อัปเดตฐานข้อมูล ก็อัปเดตจนเสร็จเลยนะครับ ในตรงหน้าต่างหน้าแรกเนี่ย มันก็จะมีแจ้งอะไรไม่รู้อ่ะ บางครั้งมันจะแจ้งบอกว่า ให้อัปเดต Windows ตรงเนี้ยอ่านดูดีๆนะครับ ก็คือแล้วแต่เราจะอัพนะครับ ถ้าใครมั่นใจว่าเป็นของแท้ก็อัพเลยนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ ไม่ต้องอัพนะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับโปรแกรม NOD นะครับ หลังจากที่อัปเดตเสร็จนะครับ มันก็จะกดมาดูหน้าแรกใหม่ มันก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ESET NOD32 Antivirus นะครับเปิดใช้งานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับสำหรับการติดตามด้วยนะ